เรื่องหัวหน้าพ่อค้าเกวียนผู้ฉลาด ในสมัยดึกดำบรรพ์ ครั้งพระเจ้าพรหมทัต ทรงครองราชสมบัติในกรุงพาราณสี มีพ่อค้าใหญ่สองคน พากันดำเนินการค้าขายสินค้าทางเกวียน ณ ดินแดนต่างประเทศ พ่อค้าคนหนึ่ง พร้อมด้วยเกวียน500เล่ม ซึ่งเป็นพ่อค้าที่มีบริวารเป็นอันมาก ได้ออกเดินทางไปก่อน ซึ่งถิ่นที่ไปนั้นเป็นที่กันดารน้ำ มีระยะทางไกลถึง600โยชน์ พ่อค้าเกวียนคนหัวหน้า สั่งบริวารทั้งหมดให้เตรียมตักน้ำใส่ตุ่มใหญ่ๆ บรรทุกไปด้วย เพื่อกิน อาบ และใช้ ในระหว่างทางก็พบยักษ์ ผู้ซึ่งสถิตอยู่ณ ทางกันดารน้ำ แปลงกายเป็นมนุษย์ ขึ้นเทียมเกวียนอันเทียมด้วยโค เดินทางสวนมาข้างหน้า กับบริวารประมาณ10หรือ20คน ล้วนมีผมเผ้าเปียกชุ่มน้ำ ได้ทักทายปราศัย กันตามประสาคนเดินทาง ยักษ์บอกให้เทน้ำทิ้ง เพราะไปอีกหน่อยก็จะพบห้วยหนองคลองบึง อันเต็มไปด้วยน้ำ ซึ่งตกจากฟ้าใหม่ๆ พ่อค้าหัวหน้า เชื่อยักษ์จึงสั่งให้เทน้ำทิ้ง ด้วยหวังว่าจะได้น้ำซึ่งอยู่ทางข้างหน้า แต่เดินทางต่อไปก็ไม่ได้พบน้ำ ดังที่ยักษ์บอก จึงพากันอิดโรย โหยหิวทั้งโคและคน ตกกลางคืน พากันนอนหลับไม่ได้สติ พวกยักษ์พากันมากินทั้งโคและคนจนหมดสิ้น เหลือแต่เกวียนอันบรรทุกสินค้าจอดเรียงรายอยู่บนหาดทราย ต่อมาพ่อค้าเกวียนอีกคนหนึ่ง พร้อมด้วยบริวารและเกวียน500เล่ม ได้ออกเดินทางติดตามมา พอไปถึงทางกันดารน้ำ ที่เหล่าบรรดายักษ์ได้สถิตอยู่ พวกยักษ์ก็ทำเช่นเคย คือออกมาหลอกว่าทางข้างหน้ามีน้ำ แต่หัวหน้าพ่อค้ารู้สึกสงสัยและไม่เชื่ออะไรโดยง่าย จึงไม่ได้สั่งให้เทน้ำทิ้ง แล้วสั่งให้บริวารมุ่งหน้าขับเกวียนต่อไป พอตกเย็นก็เดินทางมาพบ กับเกวียนของพ่อค้าคนแรกที่ถูกทิ้งไว้ ก็รู้ได้ทันทีว่าคนที่มาพูด แท้จริงแล้วเป็นยักษ์จำแรงกายมา เพื่อมาหลอกให้ทิ้งน้ำแล้วค่อยจับกิน จากนั้นพ่อค้าและบริวารก็เดินทางผ่านถิ่นกันดารและได้ขายสินค้าจนหมด แล้วกลับสู่บ้านเมืองของตนโดยปลอดภัย คติจากเรื่องนี้ อย่าหวังน้ำบ่อหน้า เพราะสุภาษิตโบราณสอนไว้ว่า หากหวังน้ำบ่อหน้า ย่อมอดตาย